Speak Out ช่วงที่สอง
คริส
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 คิดได้
เมื่อกี้บอกว่าจะเดินไปคุยกับเพื่อนนกกระยางอะไรสักอย่างลูกก็หายไปเลยอ่ะ
เห็นนกที่เดินอย่างนี้อย่างนี้ไม่ได้ทุกทีเลยอ่ะ
เออ ไปเดินคุยตลอดเลย
ไม่แล้วเดินมาแล้วมันไกลไปทะเลอย่างเงี้ยเราหลงทางแล้วล่ะ
คริส
คริส
where are you
โอ้ยเราทำไงอ่ะ
กุม ตะกุม
Hi. You two look so lost. How can I help you?
เขามาดีนะแต่เขาพูดภาษาอังกฤษนะ
เอาเอาเอามาหลบทำไมล่ะ
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยทำไมทำไมเธอพูดไม่ได้เหรอ
ฉันพูดภาษาอังกฤษไม่ได้
you you can speak okay
I know speak England
but I can speak America okay I speak
อืมปิดหมดเลย
uh I'm lost okay
you know
but my friend she's a horse ร้องสิร้องร้อง horse ร้องอีกร้องเลย
Okay.
พอแล้วมั้ง
<laughs> แหมที่อยู่ เมืองนอกไม่ค่อย
How can I help you?
ร้องนะ
เออยูเขาถามว่าเขาจะช่วยอะไรได้บ้างอะ
อ่ะ
เธอพูดส่ง
อ่ะ
How can I
เขาสิ
pardon pardon เออ
help you?
yeah yeah
You look lost.
please help me hey you have one hundred dollar
เฮ้ยไม่ได้จะมาขอตังค์ให้เขาช่วยหาเพื่อนให้หน่อย
อ๋อเหรออ๋อเพื่อนเหรอ you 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 see my friend uh my my friend big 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 one but hair hair no hair no hair anymore yeah
เออ No hair หัวล้านอยู่
Okay.
million one million head
million head more
I think I saw him.
you saw him
Yes.
เขาฟังรู้เรื่องด้วยอ่ะเจอเหรอคะ
เห็นด้วย where where
คนนี้ใช่ไหมคะ คนไหนคะ
อ้าว
ฮัลโหลโอ้ย
คริ
โอ
สไปไหน้มา
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
อะไรฮะ
เมื่อกี้เขาพูดว่าคนนี้ใช่ไหมคะเขาพูดไทยนะ
ใครฮะใครพูดไทย
คนนี้ใช่ไหมคะ
ฮะพูดไทยได้ด้วย
ฮะ เดี๋ยวกันนะฮะ sorry are you Thai?
Yes, I am Thai. คนไทยค่ะ
Wait, wait, so if you're Thai but you speak English, I mean, you speak really good English. I mean, what's the story? เรื่องราวมันเป็นยังไงฮะ
ก็มาอยู่ที่นี่ตั้งแต่ตั้งแต่ประมาณสิบสามสิบสี่อะค่ะ
โอ้
อ๋อโอ้
โอ้
คุณชื่อคุณอะไรอะคะ
บิ๋มค่ะ
คุณบิ๋
คุณเบ
อ๋อคุณบิ๋ม
ม
มมีชื่อจริงนามสกุลจริงแนะนำให้เราได้รู้จักหน่อยไหมครับ
เหรอฮะ
พิมพิดาปุณกันค่ะ
อืม
พิมพิดาปุณ
อ๋อ
ปุณกัน
ทำไมต้องเอาแขนทิ่มตาตัว
อ่าโทษนะฮะ แล้วคุณจะมาเล่น
อยากอยาก
เองนะคะ
คุณจะมาเล่นตลกไทยให้เขาดูทำไมนะฮะเนี่ย
ให้ดู คืออยากจะรู้ว่านามสกุลปุณกันต้องเป็นเป็น
ใช่ครับ Your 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 surname is really
ใช่
ต้องเป็นคุณแม่คุณบุ๊กแน่เลยสวัสดีครับ
familiar familiar มาก
คุณคุณเขาเพิ่งอายุยังน้อยค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้าไม่ชอบเขานะฮะคุณอ่า
แก เป็นน้องสาวคุณบรูค
น้องสาวค่ะ
กับพี่
พี่
พี่
อ๋อ
บี
บีค่ะ
โอ้โหดีใจจังเลยอ่ะ
อ๋อพี่ชายคุณอยู่ที่นู่นแล้วคุณอยู่ที่นี่ถึงแล้วคุยคุยยาว
คุยยังไปหาที่นั่ง
นั่งคุยนั่งคุยยาว
นั่งคุย
นั่งไปนั่งคุย
<laughs> ไปนั่งคุยกันเนี่ย
ไปไปหาที่นั่งคุยนะ
อ่า
ได้ค่
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวปูปู
ะ
ได้ครับผม
ปูเสือนั่งคุยกันเลยไป
นะฮะ
น้องเบมสวัสดีอย่างเป็นทางการนะ
ครับ
สวัสดีอีกโอ้ย
ครับสวัสดีครับ
โอ้ยสวัสดี
มืออ่อน
โอ
นะครับผมนะฮะ
มืออ่อนเห็นไหมคนไทยก็ต้องไหว้
้ ใช่
คุณบิ๋มนี่แหละอ่าใช่
แต่พี่บิ๋มอ่ะแสดงว่าต้องเกิดที่นี่แน่ๆเลยถึงได้พูดได้
ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
เก่ง
ไม่ได้เกิด
อ่า
อืม
ที่นี่ค่ะ แต่มาตั้งแต่เด็กๆ มาตอนกลางเทอมมสามเทอมแรกอะค่ะ
โอ้ แล้วทำไมรีบมาขนาดนั้นเนาะ
สามเทอมแรก
อ่า
ทำไมฮะ
ก็ตอนนั้นคุณแม่บอกว่า พี่ชายค่ะ พี่บีเรียนอยู่ที่ที่อเมริกาใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
คุณแม่ก็บอกว่าอยากให้มาเร็วหน่อย
อืม
จะได้เข้ามหาลัยได้ง่าย ๆ ไม่ต้องมานั่งเรียนภาษาก่อน แล้วค่อยเข้ามันก็จะเสียเวลาในการที่ไปครึ่งปีหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ครับ
เพื่อที่จะไปเรียนภาษาก่อนแล้วค่อยสอบเข้าอย่างเงี้ย
ก็แสดงว่าก็คือมีพื้นฐานภาษาอังกฤษดีอยู่แล้วมาก็ชิลเลย
ใช่ สบายเลย
อ่า
เป็นเลยค่ะ
คล่องปลื้ดคล่องปลื้ดคล่องปลื้ดฮะ
ฮะ
พูดไม่เป็นเลยค่ะ
พูดไม่เป็นเลย จริงเหรอคะ
โทษนะครับพูดเหมือนสองคนนี้เลยนะฮะแบบ
โอ้โหใกล้
ไปไม่ถวดเลยเหรอฮะ
มี
ใกล้ใกล้เคียงค่ะ
ไหนไหนเล่าช่วงที่ฟันฝ่าตอนนั้นหน่อยเผื่อน้องๆที่ดูอยู่เนี่ย
จะได้เป็นกำลังใจใช่
โอ้หรือว่าวิธีการที่เราเรียนภาษาอังกฤษ
จากพูดไม่เป็นแล้วต้องมาเรียนวิชาเลขก็ต้องเป็นภาษาอังกฤษ
นั่นน่ะสิ
ใช่ค่ะ
โอ้ทุกอย่างอีก
เคมีชีวะอะไรภาษาอังกฤษ
ทุกอย่าง
คือมัน
หมดเลย
เลยค่ะ
มันมันตอนแรกมันต้องมีคำว่า culture shock ก่อนใช่ไหมถือว่ามาถึงปุ๊บก็เผื่อ
ใช่ มาก ๆ เลยค่ะ
เข้าไปในห้องเรียนโรงเรียนไทยก็จะแบบนั่งกันอยู่ สี่สิบ ห้าสิบคนครูพูดอยู่ฝ่ายเดียวแต่ถ้าโรงเรียนฝรั่งเนี่ย
ใช่ค่ะ
เป็นไงคะ
คือถ้าคุณไม่พูดเนี่ยคุณจะเป็นตัวประหลาดนะฮะ
ใช่ค่ะนะคะคือคลาสหนึ่งจะมีแค่ยี่สิบกว่าคน
อ่า ใช่
อืม
แล้วก็เราก็ได้หนังสือเรียนมา
อ่า
textbook ก็จะหนาประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ฮะ
อ่านเพิ่มเอา เปิด dict เอาคำไหนไม่เข้าใจแล้วต่อไปแรก ๆ ก็คือไม่เข้าใจหมดเลย ก็ต้องเปิดหมดเลย คือคุณแม่ก็ให้จะมีดิกชันนารีคู่กายไว้เปิดสมัยก่อนมันยังไม่มี talking dict
อ่าอ่าอ่า
ที่มันเปิดแล้วพิมพ์ได้เลยใช่ไหมคะ
อันนี้เปิดเอง
เป็น dict เปิดค่ะ
ไม่มีไม่มี electronic dictionary นะฮะ
ค่ะ
ขณะที่เด็กคนอื่นเนี่ยเขาอ่านหนังสือเขาเข้าใจได้
อ่า
ใช
เลยว่าเป็นภาษาพ่อภาษาแม่เขา
่
แต่สำหรับน้องบิ๋มเนี่ยก็คือต้องแกะแปลแกะแปลอย่างเงี้ยใช้
อ่า
ใช่ค่ะ
เวลานานกว่าคนอื่น
ใช่
อืม
How about English outside of the class ที่เขาเรียกว่าแบบพวก general social English อันนี้เราก็พอไปไหวไหมหรือก็ยังคุยกับเขาไม่ได้
แรกๆเนี่ยโชคดีว่าเทอมเทอมแรกเลยอะนะคะที่เข้าไปอะเขาก็ให้เหมือนคล้ายๆเป็นครูติวเตอร์มาสอน
ครับ
เป็นคล้ายๆ English as a second language program
อ๋อ เป็นพวก E S L ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ แต่ด้วยความที่ว่าทั้งโรงเรียนเนี่ยมีบิ่มกับพี่สาวแค่สองคนที่เป็นที่เป็นนักเรียนอินเตอร์มาเรียนอะนะคะ
อ่า
ครับ
อ๋อ
ก็เลยก็เลยได้เรียนเหมือนกับว่าคุณครูหนึ่งคนกับเราสองคน เป็นภาษาอังกฤษไป
อ๋อ
โอ้โชคดีจัง
ก็เลย
เป็น exclusive ไป
เขาก็จะสอน ใช่ค่ะ เพราะเราไปเรียนคลาสภาษาอังกฤษธรรมดาของเขาไม่ได้ไงคะ
อืมอืม อ่าใช่ใช่ใช่
เพราะเราเข้าเรียนกับเขาไม่ได้เลย
แล้ว
อ่าฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วช่วงที่ตอนมาใหม่ๆแล้วมันภาษาก็ไม่ได้ฟังก็ไม่ได้ช่วงนั้นน่ะให้กำลังใจตัวเองยังไง
อืม
ร้องไห้บ่อยมากค่ะ
เป็นการ <laughs> จะ
culture shock
ร้องไห้อะ
เด็กไงเด็ก
culture shock อยู่แล้ว
ร้องไห้บ่อย
เออร้อง
ไงเด็กสิบ
มาก
ร้องร้องร้อง
สี่
อ่า
ร้องไห้ก็แบบโทรหาคุณแม่คุณแม่บอกอาน่าใจเย็นๆแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะจะได้เองอะไรอย่างเงี้ย
อืม
บอกว่าค่อยๆใจเย็นๆค่อยๆเรียนไปนะอะไรคุณพ่อคุณแม่ก็จะให้กำลังใจตลอดอะค่ะ
อืม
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 ซึ่งอาว่ามันหนักมากเลยเป็นเราคงถอดใจเก็บกระเป๋ากลับบ้านไปแล้วแหละ
อืม เด็กอายุสิบสี่อ่ะ
แต่ว่าทุกคนฮะ
จริงๆเราว่ายน้ำกลับไปแล้วเนี่ยอ
อืม
คุณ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 
อกไปก็ชะอำแล้ว
เราไม่ไหวเรานั่งเรือแจวกลับ
ใช่
จะแย่กว่ากัน
ไม่แต่ว่าต้องบอกคุณผู้ชมกับอาไก่ตุ๋ยนะว่าทุกๆคนที่เรียนภาษาเนี่ยนะครับไม่ไม่ว่าช้าหรือเร็วเนี่ยคือถ้าเราให้สองวอนะฮะก็คือเวลากับวินัยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งซึ่งคุณบิ๋มเนี่ยทำได้ดีมากคือที่เป็นอุทาหรณ์เนี่ยนะฮะก็คือว่ามีทั้งวินัยก็คือ discipline แล้วก็มีเวลาก็คือ time ใช่ไหมฮะแล้วมันจะมีจุดเขาเรียกว่าจุดพลิกนะฮะ บางคนก็มาเร็ว บางคนก็มาช้าของคุณบิ๋มมันใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ How long did it take before you started to like เขาเรียกว่า brain flip brain flip มันเหมือนสมองมันจะพลิกแล้วอยู่ดีมันก็เฮ้ย
พูดภาษาอังกฤษไปเลยอย่างเงี้ยเหรอคิดเป็น
ฉันได้ยินฉันรู้ ฉันพูดได้มันมีไหม
ถ้าถามบิมบิมไม่รู้นะเมื่อไหร่
แต่ว่ามันจะมีช่วงนั้นใช่ไหมที่มันอยู่ดีมันพลิก
มัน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 แบบว่า เออ วันหนึ่งเราก็ realize ได้ว่า เออ
อ่าใช่
เออก็ก็ฟังเขาเข้าใจแล้วนะ เริ่มเริ่มคุยกับเพื่อนรู้เรื่องแล้วนะ
สิบ
อ่า
เริ่มมีเพื่อน
ปีเชียวเหรอฮะ
ไม่ไม่
อ๋อไม่ได้พูดไม่ได้พูด
บิมว่า
อืม
สักปีหนึ่งอะค่ะ เริ่มแบบว่าฟังเข้าใจ
อ่า
เริ่มเริ่มตอบโต้ได้ เริ่มพูดได้ เริ่มเริ่มคุยได้ แต่อาจจะคำศัพท์ยากๆ อาจจะยังไม่ไปถึงขนาดนั้น
อ่ายังไปอ่า ครับ
แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเราได้เรียนรู้ทุกวัน
แล้วก็ตอนนี้ก็พอเรียนจบแล้วก็จะกลับเมืองไทยละ
ยังค่ะ ก็ยัง
อ้าว so why why do you live a low key or low profile life here in in America? Why do you prefer that?
ก็รู้สึกว่าก็ขอนะคะ
ทำไมถึงชอบมากกว่า
คุณพ่อคุณแม่ก็อยากให้กลับอะค่ะ บิมบอกว่าไหนๆก็มาถึงนี่แล้ว
ครับ
อืม
เรียนมาก็ขนาดนี้แล้ว ขอบิมได้ทำงานที่นี่สร้างประสบการณ์ทำงาน
อืม อืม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 
เอ่อที่อเมริกาได้ไหม อยากจะเรียนรู้ว่าคนที่อเมริกาเขาทำงานกันยังไง
ที่จริงแล้วเขาบอกว่ายากเหมือนกันนะที่คนไทยจะมาทำงานที่ต่างแดนได้ เพราะเราจะต้องเหมือนเขาเริ่มมีภาษาอังกฤษที่ดีแล้วเราก็จะต้องเหมือนแบบ proof ให้กับฝรั่งเห็นได้ว่า
ใช่
เราก็มี potential เรามี skill เรามี knowledge ที่จะไปสู้เขาได้ไม่งั้นเขาก็ไม่จ้างเราหรอกใช่ไหมฮะแต่คุณก็ทำได้เป็นคนไทยอีกคนหนึ่งนะฮะที่ได้มาเขาเรียกว่ามาจาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
you started from scratch นะฮะไม่ได้แปลว่าเริ่มจากการเกานะฮะ
คืออะไรคะคันเหรอ
แปลว่าอะไรแปลว่าอะไรแปลว่าอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่คันนะฮะ start from scratch ก็คือเริ่มจากศูนย์จริงๆฮะเป็นสำนวนฝรั่งก็คือว่า
อ๋อไม่ start start from zero นะ
ก็นั่น start from zero ก็ได้
scratch
start from scratch คือมาตั้งแต่เด็กๆ แล้วคือภาษาอังกฤษไม่มี แล้วค่อยๆพัฒนาฮะ
น้องเอ่อความฝันของคุณคุณบิ๋มคืออะไรคะ
ใช่ครับ What are your plans for the future?
ที่จะอยู่ที่เนี่ยค่ะ
ใช่ What are your plans for the future?
ก็ อยากที่จะเรียนรู้ให้ได้เยอะที่สุดนะคะ
อืม
คือถ้ามีโอกาสใช่ค่ะ
เก็บเกี่ยวประสบการณ์อยู่นี่
ถ้ามีโอกาสวันหนึ่งก็จริง ๆ แล้วใจก็อยากที่จะเอาประสบการณ์ตรงเนี้ยกลับไปใช้กับเมืองไทย
พัฒนาที่บ้านเราบ้าง
พัฒนาที่บ้านเราบ้าง
อ๋อนี่
อยากให้
อืม
เขาเรียนอยู่
บริษัทที่บ้านเรา
อ่า
มีเอ่อหลักการทำงานหรือ
ระบบ
ครับ
หลาย ๆ อย่างระบบหลาย ๆ อย่างเนี่ยที่มันเป็นแบบที่เนี่ยค่ะ
อืม
เป็น
คือ
อ่า
ข้อดีเอาไปใช้ที่โน่น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะ
ผม
เป็นความฝันที่เอื้อประโยชน์ให้กับคนในบ้านเมืองของเรานะไม่ได้ให้ให้กับตัวเองเลยอ่ะเออดีดีแต่สิ่งหนึ่งที่วันนี้
มนุษย ของมนุษยชาติ <laughs> เออ
ครับ
เราได้มาคุยกับคุณบิ๋มแล้วเรารู้สึกเลยอ่ะเพราะว่าเราเองเป็นคนที่เริ่มต้นจากความพังด้านภาษาอังกฤษ
ครับ อืม
แสดงว่าเราเองยึดคุณบิ๋มเป็นแบบอย่างได้นะคะว่าความ
อืม เป็นไอดอลได้เลย
เป็นไอดอลได้เลยว่าความเพียรพยายามต่อสู้อดทนเนี่ยมันจะทำให้ได้มาซึ่งความสำเร็จดูดิจากพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้ฟัง
อืม ใช่ครับ ใช่
ครับ
ไม่ค่อยรู้เรื่องกลายเป็นได้ปริญญาตรีหนึ่งใบโทสองใบหน้าที่การงานดีเหลือเกินความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
ใช่ ถูกต้อง
ครับขอภาษาอังกฤษหน่อยสิ
นะเนี่ย
เขาเรียกว่า where there's a will there's a way นั่นเองฮะ
อ่านะครับ
นี่เออ
อ่า
เอาวันนี้ได้ฟังเรื่องราวของน้องบิ่มแล้วนะครับ
ค่ะ
พี่เองก็ไม่มีอะไรที่จะมอบให้นอกจากจะขอตังค์ที่ยืมเมื่อกี้ร้อยหนึ่งยังไม่ไม่ได้เลย
เอาเป็นหน่วยบาทหรือหน่วยเหรียญ
เขาเขาจะไม่ให้ภาษาเขาจะไม่ให้เงินเขาจะให้ภาษาอังกฤษจะสนใจเรียนกับเขาไหมฮะ
เออเดี๋ยวเรียนด้วยเอางี้ดีกว่าจริงๆแล้วอยากจะมอบให้ก็คือกำลังใจนะครับ
อ่า ครับ
เนาะ
มอบให้สำหรับน้องบิ๋มคนไทยหัวใจสิงห์ของเรา น้องบิ๋ม
ครับ
พาเดินเล่นแถวนี้หน่อยได้ไหมอะ
ได้ค่ะ
อืม
กลัวเดี๋ยวเดินเองเดี๋ยวหลงอีก
วันนี้ ค่ะวันนี้บิ่มก็ว่างเลยพวกพี่ๆว่างกันไหมคะ
อืม
ว่างว่างมากเลยค่ะน้อง
อ๋อ
ว่างมาก
แต่คุณบิ๋มกับอาตุ๋ยอาไก่ครับ
ทำไมอะ
sorry to say ครับผม
ทำไม
time's up เวลาหมดแล้ว
เวลาหมดปะ
โอ้โห
แล้วเดี๋ยวก่อนนะฮะคุณบิ๋มคุณจะพาเราไปได้เนี่ย คุณต้อง skip work มาปะเนี่ย คุณโดดงานแล้วเปล่าหรือว่าคุณว่าง
โอ้วันนี้ว่างค่ะ
It's your day off today อ๋อ
ค่ะใช่ค่ะ
เป็น day off เป็นวันว่างนะ ไม่ได้ skip work มานะฮะ เอาละครับ คุณผู้ชมครับสำหรับการเดินทางมาลอสแอนเจลิสครั้งนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ Singha Corporation มาก ๆ เลยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ และสำหรับคืนนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณกูลีโกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่า มาม่าอร่อยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อย เอ ไอ เอส สามจี ผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอน F โออิชิกรีนทีห้าสิบปีเชฟรอนประเทศไทย น้ำยาปรับผ้านุ่มไฮคลาส แล้วก็นมเปรี้ยวพร้อมดื่มดีไลท์นะครับ สัปดาห์หน้านะครับ รายการของเรายังอยู่ที่ แอล เอ นะครับ เดี๋ยวผมอาไก่อาตุยกับคุณบิ๋มเนี่ยนะครับ จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวนะฮะที่ แอล เอ แล้วไปเรียนภาษาอังกฤษกันต่อนะครับ แต่สัปดาห์นี้หมดเวลาแล้วครับ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีค่
ับ
ครับ
ะ
ร่วมกันออกเดินทางด้วยหัวใจ เพื่อชื่นชมคนไทยหัวใจสิงห์
คนไทยนะครับไม่ว่าอยู่ส่วนไหนของโลกครับก็คือคนไทยครับ คนไทยยูไนเต็ดร่วมชื่นชมคนไทยหัวใจสิงห์